นะเอ้ยอมยิ้มวิบวับนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่ค่อนข้างแบบว่าโอเคนะ ผมชอบนะเป็นเซตอะไรนะอ้าวหูจิ้งจอกนะครับ โอ้โหมาแล้ว มาแล้วนะมิสเตอร์ฮอตมือทองนะครับผมคุณผู้ชม ดูนะอ้าวหางแมวเฮ้ย คุณผู้ชม <laughs> สุ่มแบบเล่นๆนะครับหางแมวมาเฉยนะ วิธีการเติมเงินนะผมก็จริงๆผมก็ได้ทำของทางด้านนั้นไปแล้วนะคลิปของ True Wallet นะแต่ไม่ได้มาลงนะไม่ได้เอาไปใส่ประกอบคลิปไหนด้วยนะครับวิธีการเติมเงินเนี่ยก็ง่ายนะครับก็กดมาที่ เจ้า NPC นะตัวไหนก็ได้ใน map นะครับนี่นะอย่างเช่นตัวนี้ลุงแป๊บนะครับกดที่ร้านค้านะแล้วก็จะมีของทางด้านบวกเพชรข้างบนนะครับกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าของทางด้านเว็บทางด้าน Chibi Planet นะครับก็สามารถไปเติมเงินได้นะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะพิมพ์ในหรือว่าเข้าแทนทางด้านแฟนเพจนะครับการเติมเงินเนาะเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาให้ดูนะของทางด้าน ลองพิมพ์ทางด้าน Chibi Planet นะครับนี่นะกดหาทางจาก YouTube นะครับก็มันจะอยู่แอปอันแรกนะครับ Chibi Planet Community นะไม่ Community ดิไอ .com นะ โอเคนะครับแล้วก็กดไปที่เติมเงินหรือ Top Up นะครับตรงนี้นะวิธีการเติมเงินเนี่ยก็เติมได้ง่ายนะครับก็ เราสามารถแบบว่าดู ID นะครับ ID ยังไงเนี่ยในตัวละครนะ ID ตัวละครนะครับก็จะอยู่ในเกมนะครับก็กดไปที่ของโปรไฟล์ตัวละครนะเดี๋ยวผมพาย้อนกลับไปในเกมอีกรอบนึงปุ๊บโอเคนะ นี่นะแล้วกดไปที่ของทางด้าน ข้างบนตัวละครนะจะเป็นของทางด้านอาชีพเห็นปะทางด้านของซ้ายมือนะเนี่ยกดประมาณนี้จะเป็นตรงนี้นะจะเป็นของทางด้าน ID นะ ID ของผม981ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเติมกันดีกว่านะ981นะครับ โอเคเรากลับไปที่เว็บอีกรอบนึงนะครับก็981นะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะลองมาเติมของทางด้าน นี่ครับก็ ยังไม่เข้านะครับก็ถ้าเข้าแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องรีเกมนะถ้ายังไม่เข้าเนี่ยผมแนะนำก็ให้แบบรีเกม1รอบนะครับเดี๋ยวเราไป ขอทางด้านรีเกม1รอบแล้วกันนะครับโอเค ขออนุญาตรีเกมสักแป๊บนึงนะ ตัดภาพตอนที่ผมรีเกมแล้วเรียบร้อยนะนี่นะก็เข้าไปทางที่เรียบร้อยนะครับ500 บาทนะครับก็เติมอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรต่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ในคลิปหลักกันดีกว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะก็โอเคครับ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะที่เข้ามาดูนะฮะก็โอเคนะสับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Chibi Planet นะครับก็กลับพบกับผมอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ HM หรือ MRHot Gamer นะครับวันนี้ผมก็เอาตัวรองมาทางด้านสุ่มนะครับตามที่ได้บอกไปในคลิปก่อนว่าขอ10ไลค์นะครับในการสุ่มกาชานะผมก็เอาตัวรองมาเคลียร์ของต่างๆนะเราจะไปสุ่มของทางด้านกาชากันดีกว่ามาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะมือทองหรือเกลือนะครับก็ เราไปของทางด้านตู้กาชากันดีกว่านะ ก็วันนี้ผมก็ <laughs> มาสุ่มกาชาอย่างเดียวนะเป็นคลิปของทางด้านสุ่มกาชาที่ได้บอกกันไปนะครับเอามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูของในตู้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะสับวันนี้นะ โอเคคนสุ่มด้วยนะ เดี๋ยวเรา ผมชอบเลข7แต่ผมขอย้ายไปแนว7แล้วกันนะครับ <laughs> โอเคย้ายมาแนว7นะครับถ้ามีเสียงฝนหรือว่าเสียงอะไรนะขออภัยด้วยนะตอนนี้คือบ้านผมฝนตกหนักมากนะพายุเข้าอีกแล้วนะทางของทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับก็โอเคมาดูของทางด้านตู้10โกนะตู้10โกเนี่ยที่ของที่มาใหม่ที่หลายคนอยากได้กันเนี่ยจะเป็นของทางด้านหูแมวนะครับแล้วก็ พวกหางพวกปีกอะไรแบบนี้นะแล้วก็เป็นของแก้วนะเสื้อคลุมแก้วถุงมือแก้วนะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะลุ้นของทางด้านหูแมวเนี่ยได้กับเขาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา นี่นะก็ตัวละครผมนะก็มันมีหูอยู่แล้วนะจากคลิปก่อนนะใครที่ใครดูนะก็จะรู้นะว่า ผมสุ่มได้หูแมวนะ ก็โอเควันนี้นะถ้าผมสุ่มได้หูแมวอีกหนึ่งอันนะครับผมจะนำไปแจกของทางด้านในกลุ่ม Chibi Planet นะครับก็ ในกลุ่มไหนยังไงเดี๋ยวผมจะบอกลิงก์ข้างล่างอีกทีนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเลยดีกว่านะอ่ะ แล้วก็มีของทางด้านตู้5โกด้วยนะครับเดี๋ยวดูของสักแป๊บนึงนะ ก็จะเป็นของทางด้านหลอดไฟวิวับอันนี้ที่เป็นยอดฮิตของทางด้านตอนนี้นะเพราะว่ามันถือแล้วมันแบบว่ามันสวยนะแล้วก็ ชุดต่างๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ เราจะสุ่มทั้งตู้5ตู้10เลยนะ <laughs> คือผมไม่ค่อยอยากสุ่มเยอะนะเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าผมขี้เกียจเคลียร์กระเป๋านะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะ10เพชรแรกนะมาดูกันนะว่าจะเป็นอะไร10เพชรแรกปุ๊บอ่ะเป็นชุดเชฟนะครับ10เพชรที่2เป็นถุงมือนะถุงมือของเซตเจ้าหญิงนะอันที่3เป็นกิมิโนสีฟ้านะ อันที่4เป็นหมวกชุดไก่น้อยนะอันที่5เป็นเสื้อขีดลายสีน้ำเงินนะอันที่6เป็นชุดวัวนะ มาดูกันว่าผมจะมือทองหรือเปล่าโอ้โหเกลืออีกแล้ว อ่ะได้คลุมชายนะได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวนะ อ่ะเป็นเซ็ตเจ้าชายมา2อันนะรองเท้าแตะญี่ปุ่นนะครับ ฮากามะนะครับ เสื้อคลุมทูพิวๆนะ กิมิโนสีฟ้าอีกแล้วนะ ฮากามะอีกแล้วนะ เสื้อคลุมอีกแล้วนะอันนี้เป็นไอ้วะผ้าคลุมนะเอ้ยอมยิ้มวิบวับนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่ค่อนข้างแบบว่าโอเคนะผมชอบนะมาถือเล่นๆนะครับก็โอเค อ่ะกิโมโนะนะ อ่ะกระโปรงเจ้าหญิงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปแจกของทางด้านในกลุ่มแล้วกันนะที่ผมได้มาเป็นเซตอะไรนะอ้าวหูจิ้งจอกนะครับโอ้โหมาแล้ว มาแล้วนะมิสเตอร์ฮอตมือทองนะครับผมคุณผู้ชม หูจิ้งจอกมาแล้วนะส่งไปอย่างเสื้อกาวนะอ่ะเดี๋ยวเราขอพักตู้นี้ไปก่อนนะครับก็ได้มาทานด้านอมยิ้มกับหูจิ้งจอกที่ โอเคนะนี่ตามนี้เลยนะครับกับผมยิ้มนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองตู้5โกบ้างนะครับขอเซตใหม่ก็ได้นะไอเซตนายน้อยอะไรนะเซต ไอของผู้ชายนะแล้วก็ของผู้หญิงด้วยก็ได้นะจะไม่ต้องไป <laughs> หาซื้อนะโอเค ส่งไปฮะได้คุณหนูเรียบง่ายเลยนะเป็นรองเท้านะโอเค กระโปรงเกาหลีนะหางจระเข้ไม่ใช่ดิไดโนเสาร์ จระเข้อะไรอ้าวชุดคุณหนูมานะ โอ้โห ขาดแค่กระโปรงเท่านั้นนะครับ เกือบจะได้นะอ่ะสุ่มเป็นรัวนะเป็นหัววัวมาคู่นะเฮ้ยหลอดไฟวิบวับ <laughs> เฮ้ยใครบอกว่าผมเกลือนะมือทองชัดๆนะครับ โอ้โหเอาว่ะ อยากเอาเรื่องนะฮะ เฮ้ยเสื้อนายน้อยมานะอันนี้ดีนะแล้วก็รองเท้าคุณหนูมาอีกแล้วนะฮะรองเท้าคาดแตะสีชมพูนะ สร้อยคอวัวนะแล้วก็นี่ก็เป็นกระโปรงนะถุงมือแพนด้าแดงนะครับ ชุดผ้าเช็ดตัวสีพีชนะแล้วก็รองเท้าคุณหนูโอ้โหรองเท้าคุณหนูเนี่ยออกค่อนข้างเยอะเลยนะของผมจะเต็มยังเนี่ยอ๋อยังไม่เต็มนะฮะเดี๋ยวเราไปจัดตู้10กันอีกนะครับเอ้ยเดี๋ยวเราจัดตู้5อีกดีกว่านะ ในแทงไฟมาหนึ่งอันนะตัดตู้5อีกนะปุ๊บอ่ะผ้าคลุมสีพีชนะ ชุดเกาหลีนะ ฮันบกสีชมพูนะน่าจะได้มาครบเซตแล้วนะฮันบกนะครับเดี๋ยวนั้นนำไปแจกนะ ชุดถุงมือวัวนะอ้าวกระโปรงคุณหนูเรียบง่ายนะอ่ะก็โอเคนะตัวรองผมได้ครบแล้วนะตอนนี้นะก็ อ่ะแล้วทีนี้เป็นอ๋อแพนด้าขาพองนะ สีพีชนะอ่ะคุณหนูเรียบง่ายมีหนึ่งอันนะหางไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับ ผ้าเช็ดตัวสีขาวนะรองเท้าวัวนะ หางแพนด้าแดงนะครับ ชุดหมวกแบบเกาหลีนะ รองเท้าชุดเกาหลีนะน่าจะครบนะครับน่าจะตัวสีขาวอ่ะกระเป๋าเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะชุดคุณหนูนะ แล้วก็แฟชั่นของถือด้วยนะนี่นะเป็นหลอดไฟนะแล้วก็เป็นชุดคุณหนูที่ผมอยากได้มาใส่ตัวรองผมนะครับนี่เลยนะครับก็รองเท้าได้มา3คู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บของรู้สึกของยังไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะนำไปแจกในกลุ่มนะก็เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะก็ ท้ายคลิปนะครับก็ดูกันว่า ผมเนี่ยจะ ได้หูแมวสักหูไหมนะฮะเพราะว่าหูแมวเนี่ยถ้าผมได้มาผมจะนำไปแจกนะส่วนหูจิ้งจอกเนี่ยผมยังไม่มีนะผมน่าจะเก็บไว้ใส่นะ นะแต่หูแมวถ้าผมได้มีหนึ่งอันเนี่ยคือผมแจกแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> เคลียร์กระเป๋าก่อนกระเป๋าเต็มอะเวรกรรม ตอนนี้น่าจะว่างอีกโอเคว่างหลายช่องอยู่นะครับ สุ่มไปต่อนะตู้5นะอ่ะฮันบกนะครับอันนี้น่าจะครบนะ กางเกงวัวนะไดโนเสาร์สีเขียวนะขาดหัวนะ โอเค เรามาของทางด้านตู้10กันบ้างนะ ก็หวังไหมก็หวังแบบว่าได้ของพวกล่างๆมาแจกแล้วกันนะครับอ่ะหมวกแม่มดนะครับอันนี้ก็สวยนะ รองเท้าวัวนะ เสื้อแจ็คเก็ตลายสีขาวอยู่แล้วนะมงกุฎโอเคมงกุฎนี่น่าจะครบแล้วมั้ง รองเท้าวัวสีชมพูอยู่แล้วนะกิโมโนสีฟ้านะ กระเป๋าเต็ม โอ้ติดการนั่นกระเป๋าเต็มอีกแล้วนะคุณผู้ชมผมว่าผมต้องขายละอันไหนที่แบบว่ามันไม่ค่อยนั่นอ่ะผมน่าจะไปขายนะอย่างเช่นของทางด้านอะไรเอ่ยที่มันน่าขายได้บ้างโอเคเดี๋ยวผมจะลองขาย ชุดที่ไม่สวยแล้วกันนะ โยนร้านค้าไปเลยนะอันนี้นะชุด500นะครับขายไปเลยนะผ้าเช็ดตัวนี่ขายไปเลยนะได้มาเยอะนะครับ แล้วก็ อันนี้นะแปะหัวนะขายไป1อันนะอันไหนซ้ำๆเนี่ยผมจะขายนะ ไหนที่มันออกบ่อยๆเนี่ยผมจะขายนะ แล้วก็อันนี้นะผมคิดว่ามันจะออกบ่อยอะแล้วก็แจ็คเก็ตนะ เสื้อนี้เท่อยู่นะครับผมก็น่าจะเก็บไว้นะ เสื้อเชฟหรอ ขายอะไรดี อ่ะเอาเสื้อกาวสัก1อันก็ได้นะครับแล้วก็เอาเสื้อเชฟไปแล้วกันนะ <laughs> โอเคน่าจะว่างกี่ที่นะมาดูกันนะ ว่าง7ที่นะ น่าจะอ่ะอีก7ครั้งผมน่าจะพอนะเพราะว่าผม <laughs> เบื่อนั้นกระเป๋าเต็มนะโอเคสุดไปฮะ Pilot Jacket นะ Pilot Jacket ดิรองเท้าญี่ปุ่นนะ อ่ะ เสื้อคลุม C2 พิวนะ แล้วก็รองเท้าวัวนะแล้วก็รองเท้าแจ็คเก็ตสีขาวอยู่แล้ว อ่ะกางเกงวัวนะชุดวัวเนี่ยน่าจะได้เกือบครบนะ เป๋าเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณ500 บาทนะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะก็หูแมวไม่ออกนะถามว่าได้ของมาคุ้มไหมก็ได้หูจิ้งจอกมา1อันนะครับแล้วก็แท่งไฟมา1อันแล้วก็อมยิ้มมา1อันแล้วก็ชุดคุณหนูต่างๆชุดไดโนเสาร์เนาะ ก็หูจิ้งจอกเนี่ยก็ได้มา1อันเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนหางกับหูแมวเนี่ยไม่ออกเลยนะครับก็ ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าถ้าผมก็ถือว่าโอเคนะผมได้ของที่ยังไม่มีนะเพราะว่าผมจริงๆผมว่าจะไปหาซื้อเอานะแต่มันไม่มันใช่ป่ะถ้าซื้อเนาะมันต้องมาสุ่มเองใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูก่อนนั้นของนะเดี๋ยวผมจะนำไปแจกนะครับเป็นอย่างเช่นนะเซต อะไรล่ะนำไปแจกอย่างเช่นไดแล้วก็เซตไดโนเสาร์1เซตไอ้พวกเซตวัวต่างๆนะครับแล้วก็เป็นเซตเจ้าชายเซต ฮากามะนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านกิโมโนนะแล้วก็เป็นของทางด้านฮันบกไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ต่างๆเนาะที่ผมจะนำไปแจกนะครับถ้าได้หูแมวมันนะคือผมแจกแล้วไงแต่มันไม่ได้ประเด็นนะเดี๋ยวผมไป สุ่มอีกสัก หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวไปขายของที่มันได้แบบว่า ไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่นะเป็นเสื้อนี้แล้วกันนะขายไปเลยนะครับ ก็เป็นยังไงสำหรับคลิปทางด้านสุ่มกาชานะชอบคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับก็ชอบกันหรือเปล่านะถ้าชอบอ่ะเดี๋ยว EP หน้ามาจัดอีกแน่นอนนะครับ EP นี้ก็เป็น EP แรกแบบสั้นๆเนาะ ส่วนการสุ่มผมเนี่ยผมไม่น่าจะสุ่มนะสำหรับตัวรองผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ เดี๋ยวสุ่มตู้10อีกสักรอบหนึ่งนะอ้าวหางแมวเฮ้ย คุณผู้ชม <laughs> สุ่มแบบเล่นๆนะครับหางแมวมาเฉยนะ ฮากามะนะฮากามะมาอีกหนึ่งอันนะกระเป๋าไก่น้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะไม่เกลือนะผมว่านะและตั้งหางแล้วก็หูจิ้งจอกนะนี่ก็ตัวทองผมก็มีครบนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับ ส่งอันนี้ให้เต็มนะครับ ไปครับ บ๊ายบายเจอกันครับผม ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยแบบว่าก่อนจะไปเนี่ยขอให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่เกลือแล้วกันนะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมล้างไตกันด้วยนะ